ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยา จัดตั้งขึ้นเพื่อสงเคราะห์เด็กเยาวชนในครอบครัวที่มีฐานะยากไร้ทางเศรษฐกิจและสังคม ให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง เป็นโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ รับนักเรียนสหศึกษา ชาย หญิง ประเภทอยู่ประจำ เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ที่ตั้ง ห้า เจ็ด ห้า หมู่ สิบสาม บ้านน้ำริน ตำบลทุ่งรวงทอง อำเภอจุน จังหวัดพะเยา เขตพื้นที่บริการ จังหวัดพะเยา บทบาทหน้าที่ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยา มีบทบาทหน้าที่ ดังนี้ ข้อมูลบุคลากร โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ จังหวัดพะเยา มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยหก คน ปัจจุบันมีนางวิลวรรณสมฤทธิ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ส่วนที่สอง ทิศทางการบริหาร วิสัยทัศน์ วิชั่น ผู้เรียนมีมาตรฐาน ครูมีความเชี่ยวชาญ บริหารโดยใช้เทคโนโลยี น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากวิสัยทัศน์ของโรงเรียน นำมาซึ่งพันธกิจ เป้าประสงค์ และกลยุทธ์การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดังต่อไปนี้ นโยบายและจุดเน้นที่หนึ่ง การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย โรงเรียนได้ดำเนินการ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง โครงการสถานศึกษาปลอดภัย ห้า กิจกรรม สอง กิจกรรมพัฒนาทักษะเทคโนโลยีสารสนเทศ สาม กิจกรรมสื่อสารสร้างสรรค์เพื่อความปลอดภัยในสถานศึกษา นโยบายและจุดเน้นที่สอง การยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมการจัดการเรียนรู้สมรรถนะอาชีพระยะสั้น สอง กิจกรรมการเรียนรู้แบบสเต็มศึกษา สาม กิจกรรมส่งเสริมศักยภาพทางวิชาการ สี่ กิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านวิชาการ ห้า กิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ หก กิจกรรมพัฒนาทักษะเทคโนโลยีสารสนเทศ เจ็ด กิจกรรมค่ายบูรณาการศิลป์ภาษาและสังคม แปด กิจกรรมนวัตกรรมเทคโนโลยีและการประชาสัมพันธ์เพื่อการศึกษา เก้า กิจกรรมธนาคารโรงเรียน สิบ การเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านฐานการเรียนรู้ รอยเรื่องธนาคาร สิบเอ็ด กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สิบสอง กิจกรรมยกผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา สิบสาม กิจกรรมพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา นโยบายและจุดเน้นที่ สาม การสร้างโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย โรงเรียนได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการส่งต่อ ไปยังสถานศึกษาในระดับสูงขึ้น โดยเฉพาะระดับการศึกษาภาคบังคับ เพื่อป้องกันเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคัน ด้วยการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศของนักเรียน ด้วยระบบเซต งานรับนักเรียน งานทะเบียนนักเรียน และกิจกรรมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน นโยบายและจุดเน้นที่ สี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โรงเรียนได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมหลักสูตรสมรรถนะอาชีพระยะสั้น สอง หลักสูตรทวิศึกษา ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคเชียงคำ สาม โครงการห้องเรียนพันธมิตร สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ พี ไอ เอ็ม สี่ ศูนย์เครือข่ายโครงการนักธุรกิจน้อย มีคุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ นโยบายและจุดเน้นที่ ห้า การส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครู บุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาวิชาชีพครู สอง กิจกรรมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู สาม กิจกรรมงานพัฒนาสมรรถนะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา นโยบายและจุดเน้นที่ หก การพัฒนาระบบราชการ และการบริหารภาครัฐยุคดิจิทัล โรงเรียนได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ โรงเรียนนำเทคโนโลยีดิจิทัล ใช้ในการบริหารจัดการ ห้า ฝ่าย เพื่อให้การดำเนินงานเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล